ที่สำคัญกว่านั้นนะครับสหรัฐอเมริกากำลังทำกำไรหลังจากจีนมีการเปิดโปงว่าทำกำไรจากการนำเข้าสินค้าของรัสเซียซึ่งกลับกลายเป็นผู้ค้าคนกลาง นะครับประเทศอื่นๆที่ต้องการจะซื้ออย่างไรก็ตามเกมนี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกายึดอะไรยึดประโยชน์ของตัวเองเป็นสำคัญนะครับในขณะที่นาโต้มีการประเมิน นะครับว่าสถานการณ์แบบนี้ นะครับจะส่งผลให้สงครามครั้งนี้จะยาวนานนะครับอย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะสงครามครั้งนี้จะสั้นจะยาวนะอยู่ที่เศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปนะครับถ้าเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปนั้นดีขึ้นสงครามก็มีโอกาสยุติลงนะครับแต่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศมีหลายประเด็นนะที่น่าสนใจโดยเฉพาะสงครามในยูเครนตอนนี้สร้างผลกระทบไปทั่วเลยทีเดียว เริ่มต้น เอ ดี บี นะครับคาด จี ดี พี ของเอเชียปีนี้ นะฮะ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไทยโตขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เตือนจับตาวิกฤตนะครับ ยูเครนโควิดอัตราดอกเบี้ยของเฟด ธนาคาร พัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี ได้ปรับแนวโน้มการคาดการณ์การเติบโตของเอเชียลงไปเล็กน้อย เนื่องจากแรงดันด้านราคากำลังเพิ่มขึ้น ด้าน ภายหลังรัสเซียบุกยูเครนนะครับรวมทั้งการระบาดที่รุนแรงของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนส่งผลต่อการคุกคามนะครับการกระเตื้องฟื้นตัวของเศรษฐกิจพร้อมกันนั้นก็เตือนไทยนะครับขอไปฮะเตือนให้ชาติ กำลังพัฒนาระวังปัจจัยลบต่างๆที่รวมถึงแนวโน้มเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาอาจมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงอันส่งผลทำให้นะครับตลาดทั่วโลกผันผวน เงินทุนไหลออกอย่างรวดเร็วและค่าเงินนะครับอ่อนลงอย่างรุนแรงนี่คือเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ นะครับเรื่องของน้ำมันตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวดีฮะราคาน้ำมันหลุดหนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐนะครับคลังสำรองสหรัฐอเมริกา เพิ่มผิดคาดนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาทองคำขยับลง ราคาน้ำมันปรับลดลงนะครับพบปิโตรเลียมสำรอง สหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นผิดคาดส่วนวอลล์สตรีทนะครับขยับลงและทองคำปิดลบหลังธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดนะครับเผยแพร่รายงานการประชุมบ่งชี้แนวโน้มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และปรับแรงนะครับลดขนาดของงบดุลเพื่อสกัดอัตราเงินเฟ้อนะครับในขณะที่เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็อ้างมอสโกซุกหลักฐานหลายพันศพที่มาริอูโปนะครับรัสเซียสวนยูเครนกำลังจัดฉากสังหารหมู่อีกหลายเมือง โวโลดิมีร์ เซเลนสกี้นะครับประธานาธิบดียูเครนได้กล่าวหารัสเซียกำลังขัดขวางเมืองมารีอูโปที่ถูกปิดล้อมไม่ให้เข้าถึงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม นะครับเพราะต้องการปกปิดหลักฐานที่มีประชาชนหลายพันคนเสียชีวิตขณะเดียวกันฮะ ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียระบุเจ้าที่ยูเครนจัดฉากสังหารหมู่ในเมืองบูชา และโฆษกเครมลินเตือนว่าโฆษกเคียฟกำลังนะครับดำเนินการยั่วยุเช่นเดียวกันในอีกหลายเมืองนะครับ ในขณะที่ทบวงพลังงาน นะครับ สากล ระบายคลังสำรองอีกหกสิบล้านบาร์เรลสกัดน้ำมันที่พุ่งทะยาน รัฐสมาชิกนะครับทบวงพลังงานระหว่างประเทศหรือ ไอ อี เอ นะครับเห็นพ้องระบายน้ำมันเพิ่มอีกหกสิบล้านบาร์เรลจากคลังสำรองนะครับ นอกเหนือจากหนึ่งร้อยแปดสิบ บาร์เรลที่สหรัฐอเมริกาได้มีการแถลงในสัปดาห์ที่แล้วโดยมีเป้าหมายสกัดราคาน้ำมันที่พุ่งทะยานจากมาตรการการคว่ำบาตรของรัสเซียตอบโต้กรณีการรุกรานของยูเครน นะครับในขณะที่นาโต้ก็เตือนสงครามยูเครนมอสโกอาจจะลามนะฮะไปอีกหลายปีเลยทีเดียวนะครับ เลขาธิการนาโต้นะครับได้มีการระบุว่าไม่พบสัญญาณประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียละทิ้งความทะเยอในทะเยอทะยานในการควบคุมทั้งยูเครนนะครับและสงครามอาจจะยาวนานกินเวลาไปหลายปีนะครับเขาบอกว่าความขัดแย้งที่มาถึงขั้นที่สำคัญยิ่งในขณะที่มอสโกเคลื่อนกำลังสู้รบออกจากทางเหนือของยูเครนและติดอาวุธใหม่ให้ทหารเหล่านั้นในการเตรียมความพร้อมเปิดฉากรุกรานครั้งใหญ่ทางภาคตะวันออก นะครับในขณะที่ประธานาธิบดียูเครนตอนนี้ก็ของขึ้นอีกโมโหตะวันตกล่าช้าไม่คว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซียเสียที ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับของยูเครนนะครับเรียกร้องบรรดานักการเมืองตะวันตกเห็นพ้องกันอย่างรวดเร็วในการกำหนดมาตรการคว่ำบาตรห้ามนำเข้าน้ำมันของรัสเซีย พร้อมคร่ำครวญความล้มเหลวใดๆในมาตรการลงโทษภาคพลังงานของมอสโกกำลังชดใช้ นะฮะด้วยชีวิตของประชาชนชาวยูเครนนะทั้งหมดก็มาจากเซเลนสกี้เนี่ยนะต้องการที่จะเข้าไปร่วมนาโต้ก็เลยทำให้ประเทศตัวเองกลายเป็นสงคราม ในขณะที่ประธานาสาธารณรัฐเช็กบริจาครถถัง ช่วยยูเครนสู้ศึกกับรัสเซีย สาธารณรัฐเช็กนะครับบริจาครถถังรุ่น ที เจ็ดสิบสอง นะครับและยานลำเลียงหุ้มเกราะให้แก่ยูเครนนับเป็นชาติแรกที่องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ที่ตัดสินใจมอบอาวุธนะครับหนักยุคสหภาพยุโรปให้กับกองกำลังของเคียฟในการสู้รบกับรัสเซียตามคำเรียกร้องของ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับของยูเครน นะครับในขณะที่ จีนตอนนี้ก็มีการแฉสหรัฐอเมริกายุชาติอื่นให้คว่ำบาตรรัสเซียแต่ปรากฏว่าตัวเองกลับโกยเงินมหาศาลนะครับจากการนำเข้าสินค้าของรัสเซียหน้าตาเฉย สหรัฐอเมริกากำลังโกยเงินจากการรณรงค์คว่ำบาตรต่อต้านรัสเซีย ผิดกับบรรดาพันธมิตรใกล้ชิดทั้งหลายของอเมริกันกำลังทุกข์ทรมานกับผลกระทบของมาตรการลงโทษของมอสโก เจ้าจี้เจียนนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุว่าพร้อมเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรเพื่อคลี่คลายวิกฤตตาม ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเจ้าที่ระดับสูงของจีนรายนี้นะครับชี้ว่าวอชิงตันกำลังขู่บังคับประเทศอื่นๆให้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียแต่สหรัฐอเมริกากลับดำเนินการมาตรการต่างๆเหล่านี้ด้วยการระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบใดๆที่เกิดขึ้นกับตนเอง บริษัทต่างๆของสหรัฐอเมริกามีการนำปุ๋ยของรัสเซียสลับยุโรปสงครามและการคว่ำบาตรนะครับนำเข้า ซึ่งผู้ลี้ภัยและกระแสเงินไหลออกจากการขาดแคลนพลังงานเจ้าจี้หลี่เจี้ยนนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุว่าสหรัฐอเมริกากำลังวางตัวในสถานะ ของพวกเขาทำกำไรจากความยุ่งเหยิงที่เกิดขึ้น นะครับอีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจวลาดาเมียร์ปูตินฮะก็ขู่ นะฮะลดส่งออกอาหารให้พวกที่ชาติไม่เป็นมิตร ซัดพวกนะมาคว่ำบาตรเสี่ยงกระพือความอดอยาก ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซีย นะครับบอกว่ามอสโกจะเริ่มควบคุมการส่งออกอาหารไปยังกลุ่มประเทศที่ไม่เป็นมิตรหลังจากที่ชาติตะวันตกงัดมาตรการคว่ำบาตรลงโทษรัสเซียรอบด้านเพื่อตอบโต้ การส่งทหารรุกรานยูเครนนะครับปูตินเผยต่อที่ประชุมด้านการเกษตรว่าในสถานการณ์ทั่วโลกกำลังเผชิญกับการขาดแคลนสภาวะอาหารปีนี้เราเองก็จำเป็นที่ต้องมีการเพิ่มความระมัดระวัง ในการส่งเสบียงไปยังต่างประเทศและต้องควบคุมการส่งออกไปยังกลุ่มชาติที่ไม่เป็นมิตรของเราอย่างชัดเจนซึ่งตอนนี้ตะวันตกก็มีการคว่ำบาตร นะครับลูกสาวของวลาดาเมียร์ปูตินในขณะที่ว่าที่ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้คนใหม่นะครับเบรกยุบกระทรวงเท่าเทียมทางเพศ ยุนซุกยอน ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่นะครับของเกาหลีใต้ประกาศชะลอแผนยุบกระทรวงความเท่าเทียมทางเพศและครอบครัวซึ่งเป็นนโยบายแนวต่อต้านสตรีนิยมที่เคยหาเสียงเอาไว้เมื่อช่วงก่อนการเลือกตั้ง ระหว่างที่ตระเวนหาเสียงยุนมักจะอ้างซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าผู้หญิงเกาหลีใต้ ไม่ได้ถูกกีดกันทางเพศอย่างเป็นระบบอย่างที่หลายคนอ้างทั้งที่หลักฐานมากมายบ่งชี้ถึงความไม่เท่าเทียมในแง่ของรายได้ อัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงาน รวมไปถึงโอกาสผู้หญิงเข้าดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือตำแหน่งอาวุโสในบริษัทต่างๆทว่าล่าสุดคณะทำงานชุดเปลี่ยนผ่านของยุน ได้ออกมาใส่เกียร์ถอยในประเด็นดังกล่าวได้ยืนยันว่ากระทรวงความเท่าเทียมทางเพศยังคงจะเก็บไว้ก่อนและเตรียมเสนอชื่อบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในกระทรวงนี้ด้วยนะครับในขณะที่ผู้นำเยเมนก็ประกาศสละอำนาจ ตั้งตั้ง สภา ประธานาธิบดีกรุยทางเจรจายุติสงครามแปดปีกับกบฏฮูตี ประธานาธิบดี อับรันบูนะครับ มันซูฮาดีแห่งเยเมนนะครับ สั่งปลดรองประธานาธิบดีพร้อมประกาศถ่ายโอนอำนาจให้แก่สภา ประธานาธิบดีที่ตั้งขึ้นใหม่โดยสนับสนุนรัฐบาลของซาอุดิอาระเบีย โดยหวังเปิดทางการเจรจาสันติภาพกับฝ่ายกบฏฮูตีนิกายชีอะและยุติสงครามทางการเมืองที่ยืดเยื้อยาวนานมาทั้งหมดแปดปี ซาอุดิอาระเบียนะครับประกาศจับมือกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ อี ยู มอบความช่วยเหลือทางการเงินจำนวน สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่รัฐบาลของเยเมนภายหลังจากที่ฮาดียอมสละอำนาจ ฝากข้อเรียกร้องไปถึงกบฏฮูตีซึ่งยึดพื้นที่ทางตอนเหนือของเยเมน อยู่ให้เข้าสู่กระบวนการเจรจา ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับของยูเครนกำลังวีนแตก นะครับต้องการเรียกร้องให้ฝั่งสหภาพยุโรปนั้นทำความคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มมากขึ้น นะครับโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานแต่จนถึงขณะนี้การคว่ำบาตรเรื่องของพลังงานนั้น ทางฝั่งสหภาพยุโรปไม่ยอมฮะที่สำคัญคือสหรัฐอเมริกามีการเพิ่ม การซื้อน้ำมันจากรัสเซียเพิ่มถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่เรียกร้องให้ประเทศอื่นๆนั้นทำการคว่ำบาตร นะครับรัสเซีย ล่าสุดนะครับก็มีการเล่นงานและคว่ำบาตรลูกสาวของวลาดาเมียร์ปูตินนะครับในส่วนของปูตินตอนนี้ก็เตรียมที่จะคว่ำบาตรในเรื่องอาหารที่ส่งออกนะครับไปยังฝั่งสหภาพยุโรป ขณะเดียวกันช่วงนี้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงนะต่ำกว่าหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรล สาเหตุที่ต่ำลงก็มีสองปัจจัยก็คือให้มีการเทขาย น้ำมันของฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับและก็มีการเทน้ำมันเข้าสู่ระบบนะครับในส่วนของฝั่งสหภาพยุโรปคือคลังสำรอง ซึ่งมาตรการลักษณะเช่นนี้จะทำให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงเพราะซาอุดีอาระเบีย นะครับแล้วก็รัสเซียมีการจับมือกันแต่การต่ำลงนั้นมันจะเป็นการต่ำลงเพียงชั่วคราวเท่านั้น ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่เราเห็นและน่าสนใจมากในขณะที่สหรัฐอเมริกากำลังคว่ำบาตรนะครับ รัสเซียกำลังเล่นงานรัสเซียและก็เรียกร้องให้ประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปเล่นงานรัสเซียเพิ่มมากขึ้นมีการไปชักชวนนะครับทั้งฝั่งเอเชียแล้วก็ทั้งฝั่งแอฟริกาเพื่อร่วมกันทำการคว่ำบาตร รัสเซียเพิ่มสูงขึ้นขณะเดียวกันในขณะที่มีการคว่ำบาตรสหรัฐอเมริกามีการนำเข้าน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนะจากรัสเซียถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญกว่านั้นนะครับสหรัฐอเมริกากำลังทำกำไรหลังจากจีนมีการเปิดโปงว่าทำกำไรจากการนำเข้าสินค้าของรัสเซียซึ่งกลับกลายเป็นผู้ค้าคนกลาง นะครับประเทศอื่นๆที่ต้องการจะซื้ออย่างไรก็ตามเกมนี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกายึดอะไรยึดประโยชน์ของตัวเองเป็นสำคัญนะครับในขณะที่นาโต้มีการประเมิน นะครับว่าสถานการณ์แบบนี้ นะครับจะส่งผลให้สงครามครั้งนี้จะยาวนานนะครับอย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะสงครามครั้งนี้จะสั้นจะยาวนะอยู่ที่เศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปนะครับถ้าเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปนั้นดีขึ้นสงครามก็มีโอกาสยุติลงนะครับแต่ในส่วนของรัสเซีย นะครับก็ยังคงเดินหน้ามันต้องแบ่งเป็นส่วนๆนะฮะฝั่งยุโรปยังคงเปิดเกมหนึ่งไม่ได้เปิดเกมในยูเครนได้ระดับหนึ่งแพ้อยู่แล้วก็เปิดเกมใหม่ตอนนี้ก็กำลังเปิดเกมใหม่เรื่อยๆพยายามบีบประเทศเล็กๆจะต้องให้การสนับสนุนนะครับยูเครนอย่างออกหน้าออกตา นะครับที่ผ่านมาก็มีการเรียกร้องเรื่องของสิทธิมนุษยชนกล่าวหาเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นะครับซึ่งก่อนที่สหรัฐอเมริกาจะถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานนะครับปรากฏว่าทหารสหรัฐอเมริกาโดนถล่ม ได้รับบาดเจ็บที่ สนามบินสุดท้ายสหรัฐอเมริกาใช้โดรนยิงถล่มปรากฏว่าไปโดนบ้านชาวบ้าน แล้วก็ไปโดนสถานที่รับเลี้ยงเด็ก มีเด็กเสียชีวิตนับสิบคนเลยทีเดียวนะครับไม่มีใครพูดเรื่องนี้เรื่องอ้างสิทธิมนุษยชนแต่ก็ไปจ่ายเงินทดแทนนะครับให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต นะครับสงครามในซีเรียยาวนานนับสิบปีเลยทีเดียวนะครับในอัฟกานิสถานเช่นกันในอิรักเช่นกันสหรัฐนำกำลังเข้าบุกนะครับล่าสุดก็นำกำลังบุกเข้าไปดำเนินการสังหารผู้นำอิสลาม นะครับในฝั่งของซีเรียนะฮะแต่สหรัฐอเมริกาไม่ผิดนะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นมหาอำนาจนะที่อยู่เหนือในกระบวนการของกฎหมายยังไม่มีใครเอาผิดประธานาธิบดีโจไบเดนแต่พอในส่วนของวลาดิเมียร์ปูตินบุกปุ๊บนะมีคนตายจากสงครามสิ่งที่ตามมาคือฝั่งสหรัฐอเมริกาก็เล่นแล้วเนี่ยอาชญากรสงครามไบเดนเล่นเลยนะครับละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างก็ตามผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับยังคงกระทบเรื่องของราคาน้ำมันช่วงนี้ราคาน้ำมันจะดีขึ้นแต่จะดีขึ้นในระยะสั้นๆนะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นมาในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็มีการเทขายมาขอให้ เทน้ำมันขายเพิ่มขึ้นนะก่อนหน้านี้ก็ไปขอให้ ทางฝั่งเอเชียเพิ่มเอาน้ำมันสำรองเข้ามาในระบบมากขึ้นเพื่อให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงแต่อย่างไรก็ตามผู้ค้าน้ำมันหลักของโลก นะครับก็คือซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งเป็นผู้นำกลุ่ม โอเปก ซึ่งมีรัสเซียร่วมด้วยก็คือ โอเปก พลัส นะครับตอนนี้ซาอุดิอาระเบียประกาศชัดเจนนะครับว่าได้จับมือกับรัสเซียและเป็นพันธมิตรที่ดีและตอนนี้จะมาจับมือกับ อินเดียและก็จะจับมือกับจีนเพิ่มมากขึ้นส่วนประเทศไทย นะครับซาอุดิอาระเบียได้มีการจับมือโดยตรงมีการสร้างความสัมพันธ์มีการเจอกันเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีไปพบนะครับแล้วก็มีการเจรจาที่จะขายน้ำมันโดยตรงนะครับกับซาอุดิอาระเบียคือไปซื้อน้ำมันโดยตรงก็จะมาขายน้ำมันโดยตรงให้กับประเทศไทยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอย่างสิงคโปร์อีกต่อไปนั่นหมายความว่างานนี้ที่สิงคโปร์ที่มีอังกฤษเป็นเจ้าของเนี่ยนะฮะเรือน้ำลึกเนี่ยก็คงจะส่งผลกระทบโดยรวมเลยทีเดียวนะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ราคาน้ำมันจะต่ำลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยราคาน้ำมันจะต่ำลงเล็กน้อยนะครับส่วนดีเซลยังคงต้องตรึงต่อไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยเพราะที่ผ่านมาเราไปต้องไปกู้เงินยืมยืมเงินมาเพื่อที่จะอุดหนุนกองทุนน้ำมันและก็ตอนนี้ราคาน้ำมันยังคงอยู่ที่สามสิบบาทสำหรับดีเซลโดยภาพรวมนะครับอัตราเงินเฟ้อพุ่งพุ่งสูงขึ้นแต่สินค้าโดยส่วนใหญ่ยังคงสามารถควบคุมได้ส่วนพืชผักผลไม้นะครับที่ราคาพุ่งสูงขึ้นเพราะเข้าสู่ฤดูที่เรียกว่าหน้าร้อนนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา